สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน จาก Battle Pass กระบอกที่ 5 นะครับ เป็น EP 3 แล้วนะครับ พร้อมตัวละครนะครับ นี่เลย DRH skin โคตรสวยนะครับ แรง damage ไม่ต้องพูดถึง แรงจัดจัด 32 นะครับ นี่เลยครับของแต่ง แม็กก็บวก 10 นะครับ แรงดีดแนวตั้งนะครับ เพราะว่าปืนค่อนข้างดีดนะครับ ใส่ไปแล้วนี่ดีดน้อยลงเยอะเลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูความแรงของมันกันเลย มาเริ่มกันเลย ดูครับ สโคปค่อนข้างมองง่ายนะครับอันนี้ ดูพอใส่ลดแรงดีดแนวตั้งแล้วยิงง่ายขึ้นเยอะครับ สโคปมองง่ายมากครับอันนี้มีจุดด้วยครับให้ดู เดี๋ยวเราลองดู ใส่แรง ขึ้นกล้องเร็วมาหน่อยนะครับ เล็งเร็วขึ้นมา ปกติมันจะเล็งช้ากว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าไม่ใส่ ดูครับเล็งดูยิงให้ดู ดูครับ ควบคุมง่ายเลยนะครับปืนนี้แล้วแรงด้วยนะครับ เป็นปืนที่น่าเล่นมากเลยนะครับกระบอกนี้ สุดๆนะครับ ผมเอาไปเล่น เป็นปืนหลักของผมเหมือนกันนะครับกระบอกนี้ แต่เพิ่งได้ skin นี้มาโอ้โหโคตรสวย มาก ดูลายดูเลย ทำมาดีมากครับ scope ก็เล็งง่ายครับ ไปลองดูเลยว่าจะดุดันแค่ไหน โอ้โห แรงจัดแรงมากเลยครับ ยิงนี่เลือดหายไปปึ๊ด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 เลยครับ โคตรแรง จะบอกว่าแรงมาก คนหันเริ่มเล่นเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเจอหลายคนแล้วครับเล่นกระบอกนี้ มาคนเสร็จไปอีกหนึ่ง ปืนเป็นปืนที่อยู่ ควบคุมไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้าว่าเราเล็งไม่ตรงตั้งแต่แรกนะครับ จะเสียเวลานะครับ เพราะว่าลูกกระสุนมันจะลั่นช้าหน่อย ต้องพยายามเล็งให้ตรงเลยนะครับ เพราะ3 นัดตายแน่นอนครับ โอ้ตายเร็วตายไวมากครับ ยิงตายอย่างไวเลย แรงไม่รู้ แรงมากครับ ปืนที่น่าเล่นมากครับ แนะนำอีกกระบอกหนึ่งนะครับ DRH นะครับ ยิงไกลๆนี่ไม่ต้องพูดนะครับ โคตรแรง ไกลๆนี่ก็พอใช้ได้ แต่ว่า ต้องระวังพวกคนเบาลั่นเร็วๆนะครับ สู้ไม่ได้นะครับ เราตายก่อนแน่นอนนะครับ ถ้าระยะนี้ไม่เหลือ ดูโคตรแรง สโคปเล็งง่ายจัดๆมันเลยจะบอกให้ ไกลๆก็ไม่ต้องติดกล้องครับไม่ต้องใส่กล้องเลยครับ ยิงปืน ไปปืนกลสักหน่อย เรียบร้อย ไปสอยเครื่องบินซะหน่อย จบ แพ้นะครับไม่เป็นไรครับรีวิวแบบเรียวๆครับ ไม่มีถ่ายใหม่ครับ นี่โคตรสวยนะครับแล้วโคตรแรงลองเอาไปเล่นกันดูครับ skin สวยมากครับซื้อได้ที่ Battle Pass นะครับ440 CP นะครับแล้วซื้อเสร็จแล้วได้ CP คืนนะครับ นี่แล้วก็เราจะมารีวิวอีกกระบอกหนึ่งก็ปืนใหม่เลยนะครับ OTs9 นะครับ เป็นปืนที่ สวยอยู่มีอะไรมั่งดู แรงดีดแนวตั้งนะครับ25เลยเหรอวะ นี่แรงดีดแนวตั้ง10แรงดีดแนวตั้ง10แต่ว่าไม่เสียอะไรนะครับ ใส่อันนี้ดีกว่ามีลบเวลาเล็งยิง25เลยอุ้ยอันนี้น่าสนใจ25ระยะ damage แล้วก็ความไวกระสุน40เลยอะ โอ้โหมาน่าจะโกงนะครับปืนนี้ ความไวกระสุน40เลยนะครับ เดี๋ยว ใส่อันนี้ดีกว่า บวก25ระยะ damage แล้วก็ความไวกระสุน40นะครับ ความไวกระสุนเร็วมาก นี้ ระยะเวลาเล็งยิงความ delay เมื่อวิ่งยิง ความเร็วเคลื่อนที่ ใส่เป็นอันนี้ดีกว่า delay เมื่อวิ่งยิงลบ30นะครับลบ30ความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับโอ้ เพิ่มเยอะจังวะแต่ละอัน อันนี้ก็เลเซอร์ก็โห ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงบวก20นะครับใส่อันนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็มี ความเร็วเคลื่อนที่ ความ delay ไม่ใช่ ความไวในการวิ่งแรงดีดแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู magazine ก็ดูก่อน บวก20โอ้ โหบวก18เวลาเล็งยิงไม่ไหวครับ นานไป บวก5เวลา reload 12เวลา reload บวกสัก10ดีกว่าครับ อันนี้มันเสียเยอะไป อันนี้พอได้อยู่ใส่10ก็พอครับ คลิปหลังก็โอ้มีลบ15เวลาเล็งยิงอีกตัวกระตุก ตัวกระตุกนี่เลยครับลบ45ครับว่าเราจะเป็นสายบวกนะครับ ถ้าตัวกระตุกจะยิงยากนะครับใส่อันนี้เลยแทนอันนี้ดีกว่า ความเร็วเคลื่อนที่ไม่ต้องเอาแล้วครับ เคลื่อนที่เร็วอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง โหดขนาดไหน ปืนใหม่ของเรา ผมยังไม่ได้ซื้อ skin เลยนะครับ ไม่ตัง ใช้อันเทาก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเติม แพงไป โอ้โหสวยเหมือนกันนะครับ นี่เสียงมันเหมือนปืน PPSH เลยว่ะ มันใช่ใช่ไหม โอ้โหเข้าสโคปเร็วจัด โอ้โหเร็วมาก ดีดอยู่นะ ลองโยกยิง โอ้โยกยิงได้ครับ ไม่ยากครับ น่าจะดีนะครับ ความแรงตั้ง27มาแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยแรงว่ะอุ้ยแรงเว้ย อุ้ยแรงเว้ยครับ แรงนะครับ แรงมากเลยครับทุกคน โอ้ย โดนอะไรวะ โอ้โห ยิงตายเร็วมาก โอ้โห สุดยอดเลยครับ มาแล้ว ถ้าแบบนี้นี่น่าจะสู้กับ CBR4 ได้นะครับ โอ้โห น่าจะได้นะ โอ้โห แรงมาก โอ้โห ความรู้สึกยิงดีกว่า CBR4 นะครับ โอ้โห มันดีจังวะ โอ้โห เดินก็เร็ว น่าจะเป็นปืนที่ขี้โกงอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ ขี้ชอยหมาย แรงมาก โอ้โห เข้าสโคปโคตรเร็ว โอ้ยมาแล้ว โอ้ยิงมันว่ะ ยิงมันครับทุกคน โอ้โหยิงโคตรมัน ไม่ต้องห่วงครับใกล้ๆ เราสายบวกครับ ลบตัวกระตุกมาแล้ว 45 ปืดเข้าให้ ปืดยิงหลังเลย เสร็จไป ปึ๊บ ชนะไปครับ เดี๋ยวตานี้มัน ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อีกตาดีกว่า ตานี้น่าจะ ตานี้ตึงครับ ตานี้ โอ้ดีมากครับทุกคน ปืนน่าเล่นมากครับ ดีจริงๆครับกระบอกนี้ ตั้งแต่เล่นมา โอ้
Enemy down.
โห ยิงยังไงก็ โอ้โห เข้าไวนะครับ ลูกกระสุนไวมากครับ ดูครับ ยิงตายปั๊บเลย ไม่ต้องรอ โอ้โห ยิงคือเลือดออกเลยนะครับ โอ้โห สุดๆครับ น่าเล่นมาก ลองแต่งแบบผมดูนะครับ ดีครับบอกเลย ดูนะครับ ดูผมเล่นนะครับ ดูเวลายิง ปืดเลือดเต็ม แป๊บเดียวตายเลยนะครับ จบไปนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดๆนะครับกระบอกนี้ ผ่านเลยครับ ทำมาดีมาก น่าจะเป็นปืน ที่ชอบอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ ปืดเข้าให้ดู ร่วงเลยทีเดียว แป๊บเดียวตายเลย โอ้โห ลั่นกระสุนไวมากครับ น่าเล่น น่าเล่น ผมน่าจะเอาไปลองเล่นอีกหลายตานะครับ เพื่อนลองแต่งดูนะครับ ทุกคน OTS9 โอ้โห นี่ขนาดนี่บัฟมายัง ถ้าบัฟอีก บัฟขึ้นอีกน่าจะขี้โกงกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยครับ นี่เพิ่งมายังดีขนาดนี้เลย ไม่รู้จะบัฟขึ้นหรือจะบัฟลงนะครับ ดูของแต่งครับ แต่งแบบนี้ดูครับ เอาไปเล่นดู ยิงง่ายนะครับ ถ้าเป็นสายบวกนะครับ ปืนดีมาก น่าเล่นสุดๆเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวกันไว้เจอ เดี๋ยวจะไปทดสอบกับ CBR4 ดูครับ